สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่พวกเราในช่อง
ช่อง
ทวนซันต้า Channel นะคะ
เชื่อซันต้า Channel นะคะ
วันนี้พวกเราก็จะมาทำ
แต่งหน้าฉบับตัวเองค่ะ
ฉบับ ใช่ค่ะ โอเคก่อนจะไปทำคลิปก็อย่าลืม
กดไลค์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใครนั้นไปเริ่มกันเลย พวกเราก็ลงครีมอะไรเสร็จแล้วนะทุกคน
ต่อไปก็
แต่ว่ามันเป็นฉบับตัวเองนะทุกคน แล้วแต่เราจะทำยังไงก็ได้นะ
ใช่
แต่ว่าของซันก็จะลงเป็นบัตรลองไปก่อนเนาะ ทำแป้งฝุ่นที่ทาตาหาย ไม่เป็นไรนะทุกคน ซันก็จะเป็นลงแก้มเป็นสีเบอร์04เหมือนเดิมนะทุกคน
ไหนอะมันปิดไม่ออก มันปิดยังไงอะปิดให้หน่อย ปิดไม่เป็น ปิดเสร็จแล้ว
สว่างมาก
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วแต่นะอันใดเอาสิ
นี่สิ
ยังอีกอันหนึ่งสาวอันหนึ่ง
สิละ
สีส้ม จะทำ อ๋อสี
เลยวันนั้นที่จินตนาแต่งให้เอาเสียไหม
โอเคของซันจะลงประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ลงเป็นแป้งโคโดโมะนะคะ แป้งตัวเดิมของซันเลยจ้า
หน่อย
อยากให้เราทำคลิปอะไรเกี่ยวกับแต่งหน้าก็คอมเมนต์มาได้เลยจ้า อันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะ
เดี๋ยวอยากใช้แต่มัน
จะไปโรงเรียนกันแล้ว โอเคฉันก็ลงแป้งเสร็จแล้วนะ มันผิดกันนะทุกคนฉันแต่งกับดันดาวไม่เหมือนกัน ต่อไปฉันก็จะกรีดตา โอเคเดี๋ยวขอไปกรีดตาก่อนนะทุกคน ไม่นั้นถ้าอยู่มาเนี่ยนานมาก
โอ้ย
โอเคตอนนี้ฉันก็กรีดตาของฉันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมากรีดให้อันดากัน มันสั้นหน่อยนะทุกคน เอายาวด้วยนะกรีดตา
ได้
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปกินอีกข้างนึง
กรีดตาแล้วนะคะ
โอเคทุกคนกรีดตาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูของซันกับของอนานะคะนี่ของซันนะ โอเคมาดูของอนาในหันด้านนู้นหน่อย สวยมาก ต่อไปเราก็จะมาดัดขนตานะทุกคนเฮ้ยลืมไปลงลิปมันก่อนนะทุกคนมันจะได้ช่วยให้ปากไม่เป็นร่องปากไม่แห้งปากไม่เหี่ยวอะไรประมาณนี้นะ
เหี่ยวอ่ะ เหี่ยวอ่ะ
โอเค ไม่ลงเดี๋ยวคอยเช็ดออกไงแค่นั้น โอเคดัดขนตาจ้า
เฮ้ยตรงนั้นนะข้างหลังนี่
นั่งลงมานั่งก่อนมันไม่ดี โอเคเดี๋ยว
แม่
ขนตาจะได้เด้งนะทุกคนโอเค เปิดตา ตาแดงสวยจัง
ไม่ใช่
อ่ะข้างหนึ่ง อุ้ยได้เยอะมาก โอเค เดี๋ยวต่อไปซันขออนุญาตไปดัดขนตาก่อนแล้วก็ปัดขนตานะจ๊ะตอนนี้อันใดทำอะไรก่อน ปัดขนตานะ แต่เราเป็นคนที่ขนตายาวมากเลยแต่ดัดก็คือขนตาไปทางนั้นอะ อันดาสีและสีน้ำตาลดูสีดำ
ปีสันดาเซ่เลย
สีดำ
มันงามกับเซ่
ก็สีน้ำตาวะ
มันงามกับเซ่เลย
มันไม่กระซี่เหมือนกันนะถ้าเดาว่าไอ้นุ่มมันหัวเล็กวะ
เอาว่าเลย เนี่ย เนี่ย เดี๋ยว
โอเคต่อไปมันปัดขนตาก่อนนะคะทุกคนก็คือปัดยังไงก็ได้ให้มันเด้งก็พอเดี๋ยวไปปัดก่อนจ้า
โอ้ย
ตาต่อตอนนี้เราก็ทาตากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนให้ดูด้านหน้าจ้า
สวยมาก
แล้วแบบกรีดตาแล้วมันดูตาโตน่ารักมากต่อไปนี่ตั้งกล้องตรงนี้เลยมันจะได้เห็นหนอทายนั่น
ทาอะไร
ทา dolly eye นะทุกคน เย็ดแม่หัวหัก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พอดีเรียกว่าฮักไป ไม่เป็นไรหรอกจัดทรงเอา นี่นะทุกคนมันหักอะ
ก็ออกเลย
แบบเอ้ยได้แล้ว ด้านล่างเราก็ทาหัวตานะคะมันจะได้ดูตาโต อะไรนะ ไหนไม่เลยอะ โอเคขอทาก่อนละกัน
เสร็จแล้วนะคะ ดูความแวว อือหือ
ติดทองอะไรแต่ว่าดูแต่ไกลมันคือมันดูแบบมีความดอลลี่อายอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ
โอเค
โอเคต่อไปเราก็จะ
ทาตา
ทาตาจ้า
แคปทั้ง
อ้าว อันดาอัน อ๋อนี่ว่านี่ไม่ค่อยสวยหรอก เฮ้ยมีที่ทาคิ้วด้วยขอทาคิ้วกันละกัน
ตอบดง
โอเคประมาณนี้ก็พอนะทุกคนไม่ต้องเอาอะไรให้มากๆนะทุกคน ต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะมาทาสีตาแล้วนะปกติฉันจะไม่ทาเลยนะเพราะทุกคนรู้อยู่นะว่าฉันไม่ชอบแล้วก็หนังตาเป็นคนที่หนังตามันมาก เอาอันนี้ดานี่โทนซอมอิทสวยว่ะ
อันนี้เสีย เนี่ยฉันส้มเอง
อันนี้ข้อส้มมันนั้นเอาไหน
เอาอันน้องละมอนนะ
อันนี้ไหม เออนี่ไงมีแป้ง เดี๋ยวเขาทากันนะจ๊ะของอันดาก็จะลงเป็นสีนี้นะทุกคนสีนี้แล้วเอาแล้วก็เอากาแฟสีนะ
ก็ไปเออ
สีนี้มันจะได้มองกันของอันดาเป็นสองสีนี้นะทุกคนแล้วก็ของซันจะเป็นสีน้ำตาลแล้วกันมันจะได้ทีละโทนน้ำตาลนี้แล้วก็อันนี้นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวขอทาก่อนจ้า ทุกคนตอนนี้ซันเปลี่ยนใจเป็นสีเดียวบรรดานะคะเดี๋ยวขอไปทาก่อนจ้า มา ตอนนี้พวกเราก็แต่งตาแต่งอะไรเสร็จแล้วนะทุกคน
เหนื่อย
ประมาณนี้นะจ๊ะ
โอ๊ย
เอาปิดตา
ขาดอะไรไปหรือเปล่า
สวยมาก นั่งลบดูมันออกนะทุกคน ทิชชู่กับหายคุณสาเอามา เพราะเราก็จะทาเป็นสีแดงนะทุกคนเป็นไอลิปลูกอมเหมือนเดิมนะทุกคน แบบนี้เลยนะจ๊ะ ติดใจละสี โอเคทาเป็นสีแดงนะทุกคนเป็นเบอร์02นะจ๊ะอันนั้นสีอะไรสีชมพูหรือสีแดง
สีแดง
โอเค มันเข้มมากนะทุกคน โอเคแล้วก็จะเกลี่ยๆ ทาไปหลายๆชั้นนะทุกคนเพราะว่าชั้นเดียวมันคือเหมือนแบบไม่ได้อะไรเลยอะ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง เกลี่ยๆเลย ไม่เป็นไรถนัดใช้นิ้วนะทุกคนแล้วแต่เอาถนัด ได้ไหม หาเอาเติมได้ไหม พอไหมอันนั้นมึงดูจอกกันนะอย่าดูเลย
เออได้แล้ว
คนเป็นประเทศน้องด้วย
เออลอง
เคยน่าจะได้แล้วแหละเพราะว่าของจริงคือเข้มมาก เอาเดินหน่อยแล้วกันฮะ เอาได้ไหม
ลงค่ะ
ไม่ค่อยเราสวยหรอนี่ค่ะยังไม่ได้เข้มอ่ะ เดี๋ยวเราขอไปเติมลิปแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า พอเสร็จแล้วมันจะยังไงเฮ้ยอย่างสุดท้ายฉันก็จะลงเป็นแป้งนะทุกคนแล้วแต่ถนัดเลยคืออันนี้คือแต่งจัดที่สุดนะทุกคนปกติไม่ได้เคยแต่งขนาดนี้นะทุกคนวันนี้ก็จะทากรีดตาแล้วก็ปัดขนตาแล้วก็ทาลิปทาแก้มบางทีก็ไม่ได้ทานะ
กอดเอา
แป้งก็มาล็อกเมคอัพอะไรแบบนี้นะทุกคนแล้วแต่ท่านนะเนาะ อันนั้นลงไหม เพราะมันดูจางมาก ลงไปที่แก้มหน้าของซันนะทุกคนเราก็จะใช้ปัดนะเอามาแล้วก็ต้องใช้ใช้หน่อย เห็นมันจะให้ความอมชมพูแบบน่ารักแบบ ก็คือมันเหมือนกับแบบปัดแก้มอะไรประมาณนี้ทุกคน พวกเราไม่ใช่บิวเจอร์บล็อกเกอร์ทุกคนที่จะรู้ยี่ห้ออะไรแบบนี้ทุกคน โอเค ส่วนใหญ่ก็จากพวกแอปส้มแอปฟ้าอะไรแบบประมาณนี้มิทีน ของจริงคือสวยมาก คือเทาหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวพอนานๆสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะได้เองแหละ โอเคเดี๋ยวไปขอทำผมอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็มาดูกัน เฮ้ยเดี๋ยวลืมทำผมให้อันดาเนาะ ของซันซันจะปล่อยนะทุกคนเพราะทำให้ตัวเองไม่ได้ อ่ะหันมา หันหลังก็ได้ใจให้ทุกคนเห็นผมกัน
ยาพามาไหม
พามา ทักอย่างไรทักสองครั้ง
เออ
โอเคทักไปสองครั้งเลย โอเคขออนุญาตแบ่งผมอะไรให้เสร็จก่อน
แบ่งผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
เอายาง
เราก็จะผูกด้านที่เรา จะทำทีหลังนะทุกคน รายการนี้คือชื่อรายการว่าแต่งหน้าทำผมเหมือนเดิมเลยนะทุกคนเป็น EP ที่4เนาะ
เดี๋ยวตอนเช้าเราก็จะมาทำ
อาจจะไม่เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าจะชับมีเรียน
จริงเหรอ
แค่ไง แล้วก็จะปล่อยหวานนิดนึง มันก็จะได้แบบอยู่น่ารักอะไรประมาณนี้นะทุกคน
นี่ไม่เอาเฮ้ยยากเลย
กูรู้จ้ะ
ร้อนมาก
ต่อไปเราก็จะแบ่งผมเลยนะทุกคนแล้วก็จะเก็บอันด้านข้างดิ มันจะได้เห็นเพีย แบ่งผมเป็น3ชอบแบบนี้นะทุกคน แล้วก็สลับไปสลับมานะทุกคน ทำแบบเปียเก็บธรรมดาเลยนะ
ไม่ทำเปียแกะ
ใช่ ไปเก็บสองด้าน
ต้องกับปลูก
ใช่
จริงเหรอ
โอเคเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนใกล้จะเสร็จแล้วนะ โอเคนะคะทุกคนอ่ะ
นี่
ไอ้สัส
แต่วันนี้เต่งมันสวยแปลกๆว่ะ
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้แล้วนะทุกคนแล้วก็ โอเค นี่แล้วก็เก็บด้านสุดท้ายเลยนะทุกคน แล้วก็ มัดประมาณนี้นะจ๊ะ หายางก่อน ได้ยางอยู่เนี่ย โอเคไม่เป็นไรเอายางมันไม่ละ โอเคขออนุญาตไปทำให้เสร็จแล้วก็มาดูกัน ทุกคนซันเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะทุกคนจะปล่อยใหม่แล้วก็เก็บหมดเลยนะจ๊ะ
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเอาผ้าซับมันก่อน
ส่วนผมซันก็เริ่มแห้งแล้วนะทุกคนดูนะ ซันก็จะใช้แบบลมอากาศธรรมดาเลยนะทุกคน ซันเพิ่งสระหัวมานะ หน้าหมาแหว่งอีกแล้ว โอเคเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราอันดามาแล้วก็จะมาปิดคลิปกัน